มาแล้วค่ะของฟรีสำหรับคนที่นอนดึกนะคะบอกเลยว่าพรุ่งนี้น้องๆไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะนั่นก็คือหมวกจุ๊บจุ๊บนะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆน้องๆคนไหนเคยกินรสนี้บ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยและของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกตั้ง 11,000 ชิ้นนะคะซึ่งเขาจะแจกวันละ 2,000 ชิ้นนะคะซึ่งพี่แป้งรู้แล้วเขาแจกตอนเวลากี่โมงนะคะและเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยใครที่อยากได้ฟังคลิปนี้ให้จบนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างและเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะทำการกด play ได้เลยนะคะจากนั้นก็จะ warp เรามาแป๊บหนึ่งนะน้องๆแล้วพอมันขึ้นแบบนี้นะคะน้องๆมันเคลมให้น้องอัตโนมัติแล้วก็กดปิดไป ซึ่ง quest ของน้องๆคือการที่ต้องหาตัวอักษรทั้งหมด 10 ตัวนะคะเพื่อมาแลกของฟรีชิ้นนี้แต่ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเมื่อน้องๆมีครบ 10 ตัวแล้วน้องๆสามารถนะคะมากดรับของฟรีได้ตอนเวลาตี 3นะคะแนะนำว่าเข้า map มาก่อน5 นาทีในช่วงเวลาตี 2:55 58 ก็ได้ค่ะของฟรีจะมา restock ในเวลาตี 3นั่นเองตามพี่แป้งชมมาเลยค่ะเราจะขึ้นรางตรงนี้ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะได้ตัวอักษรตัวแรกเลยนะคะน้องๆซึ่งมันผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะคะแล้วก็ตัวที่2จะเป็นตัว H นั่นเองนะคะจากนั้นพอน้องๆมาถึงตรงนี้ปั๊บนะให้น้องๆเลี้ยวซ้ายมานะคะแล้วตรงมาเรื่อยๆนะคะเราจะไปอีกรางเส้นหนึ่งนะที่อยู่มุมซ้ายมือน้องน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนอะพี่แป้งไม่ได้เร่งคลิปนะคะให้น้องดูชัดๆว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างจากนั้นเราจะได้ตัวอักษรเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะพอเรามาถึงตรงนี้ปั๊บนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ก็คือตัว U นะคะน้องๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเก็บตัว U นะจากนั้นน้องๆนะคะทำการนะคะข้ามกลับไปนะคะฝั่งที่เราเริ่มต้นได้เลยโดยการที่น้องเนี่ยขึ้นตรงนี้ไปน้องๆจะได้อีกตัวหนึ่งเพิ่มมาเมื่อน้องข้ามไปแล้วนะคะน้องๆลองดูบนหัวของน้องๆว่ามีอักษรเท่าของพี่แป้งชมหรือเปล่าจากนั้นขึ้นทางเดิมไปได้เลยค่ะที่มันผ่านตรงนี้นะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยพอเราลงมาตรงนี้ปั๊บตรงไปเนี่ยมันจะมีตัว C อยู่นะคะน้องๆมาเก็บตัว C ปั๊บน้องหันหลังมาก่อนนะคะมันจะมีเหมือนพุ่มไม้อยู่ตรงนี้นะคะมันจะมีตัว P อีกตัวหนึ่งให้น้องๆเนี่ยมาเก็บตัว P ได้เลยนะคะนี่มันจะอยู่ตรงนี้จากนั้นนะคะพอออกมาจากตัว P ปั๊บเลี้ยวขวามานิดนึงนะคะน้องๆนี่อยู่ข้างๆกันนะคะมันอยู่ข้างๆกันเลยนะคะจะมีตัว A อีกตัวหนึ่งให้น้องทำการเก็บได้เลยค่ะแล้วให้น้องนะคะมาที่จุดเริ่มต้นนะคะแล้วตามพี่แป้งชมมานะคะเราจะมาทางซ้ายสุดนั่นเองนะคะทางซ้ายอยู่ทางนี้นะคะจากนั้นเข้าประตูตรงนี้ไปที่มีน้ำตกมาแล้วขึ้นรางมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจะเจอกับตัวสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้ค่ะมันก็จะเด้งว่าน้องๆเนี่ยมีครบ10 ตัวแล้วมารับตอนตี 3นะกดรับของฟรีได้เลยซึ่งหาตี 3น้องๆไม่ได้ก็ต้องมาตี 3วันอื่นนะคะเพราะเวลาอื่นที่มันหลีกครั้งหนึ่งพี่แป้งชมไม่รู้ว่ากี่โมงฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะมาก่อนเวลาตี 3สัก5 นาทีก็ได้ค่ะวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มาเอาใหม่เด้อ